เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านพร้อมที่ดินกว้างๆเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศดีวิวภูเขาด้วย สไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนต่างจังหวัดนะครับ สวยงามมากๆบรรยากาศก็ดีเช่นกันแต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวไม่กันดารอยู่อาศัยได้จริงใกล้แหล่งความเจริญ ตัวบ้านขนาดกว้างหกเมตร ยาว ห้าจุดห้า เมตรสูงสามเมตรครับสูงสามเมตร ด้านล่างเป็น ยกพื้นครับใต้ถุนโล่ง เทพื้นปูนเรียบร้อยครับโต๊ะไปตั้งเตียงไปนอนเล่นสบายๆครับผูกเปลนอนเย็นสบายชิลๆ หรือจะก่อล้อมทำเป็นชั้นด้านล่างได้อีกนะครับทำเป็นบ้านสองชั้นได้เลย สวยๆลมเย็นสบายครับตัวบ้านนี่พร้อมอยู่ครับ บ้านพร้อมอยู่เลยแถมตู้เสื้อผ้าโซฟาปั๊มน้ำแทงน้ำม้าหินอ่อนชั้นวางของเครื่องทำน้ำอุ่นแค่ไม้ไผ่ด้านล่างนี่ก็แถมไปด้วยครับ มีห้องน้ำด้านนอกนะครับ พร้อมอยู่ครับบ้านสวยพร้อมอยู่ รั้วหน้าบ้านเป็นปีกไม้สักนะครับข้างบ้านรั้วลวดหนามตะข่าย สวยงามครับปลูกต้นหมากต้นไม้เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยปั๊มน้ำแทงน้ำก็มีครบพร้อมเขาอยู่ได้เลยครับน้ำพร้อมไฟพร้อมแน่นอน ต้นไม้ก็มีต้นตะแบกอินทนินจานมะม่วงอกร่องมะม่วงน้ำดอกไม้เหลืองปียทอนมะม่วงเขียวเสวยมะพร้าวประดู่ มีกล้วยมีทองอุไรครับแก้วมุกดาชงโค เหตุที่ขายครับเพราะว่าเจ้าของทำบ้านพักตากอากาศกะเอาไว้พักครับไม่มีคนดูแลก็เลยขาย ลงมาจากลาดยางนิดเดียวครับลาดยางเป็นทางโค้งๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับเบอร์โทรเจ้าของ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วย ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับบนพื้นที่สองร้อยตารางวา แปลงนี้อยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อู่ข้าวอู่น้ำเลยทีเดียวครับ วิวภูเขาแต่ใกล้เมืองนิดเดียว สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ